ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ YouTube Channel ไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชชานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ EP นี้ก็เป็น Pick a Deck เหมือนเดิมนะคะ เราเดินทางกันมาถึง EP ที่ 207 กันแล้วนะคะ กับหัวข้อ Pick a Deck ที่มีชื่อว่าเราจะเข้ากับพ่อแม่ของเขาได้ไหมนะคะ ค่ะ กติกาก็เหมือนเดิมเลยให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ หลับตานะคะ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือ จากนั้นให้ท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้นั่นก็คือ เราจะเข้ากับพ่อแม่ของเขาได้ไหม จากนั้นลืมตาขึ้นมานะคะ ก็จะพบกับ สัญลักษณ์ทั้งหมด 4 สัญลักษณ์ก็จะมีกองที่ 1 ส้ม กีวี แอปเปิล และแตงโมนะคะ ค่ะ ให้ท่านเลือกกองที่ท่านถูกชะตาและดึงดูดสายตา ดึงดูดใจท่านนะคะ แล้วมารับฟังคำตอบกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอปจะให้เวลาทุกท่านประมาณ 1 นาทีเพื่อทำใจให้เป็นสมาธิและเลือกคำตอบ เลือกกอง Pick a Deck ที่ท่านถูกใจกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ แอปหวังว่าทุกท่านก็คงจะเลือกกองที่ท่านถูกใจกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอปก็จะเริ่มจากกองที่1ก่อนเลย นั่นก็คือกองส้มนะคะ ขออนุญาตเก็บที่เหลือออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกองส้มกันเลยนะคะว่า เราจะเข้ากับพ่อแม่เขาได้ไหม เดี๋ยวเรามาดู ประเด็นแรกก่อนประเด็นแรกก็คือแอปจะดูว่าพ่อแม่ของเขาเขาชอบเราหรือเปล่า ความในใจ ความรู้สึกที่พ่อแม่เขามีต่อเราเขาชอบเราไหม ในกรณีที่แบบ เจอกันแล้วหรือรู้จักกันแล้ว หรือกับบางคนที่ยังไม่เจอก็สามารถมาดูได้นะคะ ว่าถ้าเจอหรือรู้จักกับตัวเราแล้วเนี่ย พ่อแม่แฟนจะชอบเราไหมนะคะ มาดูกันว่าพ่อแม่เขาชอบเราหรือเปล่านะคะ รู้สึกยังไงกับเรานะคะ ใบแรกเลยค่ะ ราชาถ้วยนะคะ ใบที่สอง หนึ่งเหรียญ ใบที่สาม แฮงแมน ใบที่สี่ นักรบไม้ ขอขยายแฮงแมนหนึ่งใบนะคะ แฮงแมนจะเป็น8เหรียญ เดี๋ยวขอขยับมุมกล้องสักเล็กน้อยนะคะ ถามว่าพ่อแม่แฟนอะเขาเห็นเรา แล้วเขาชอบเราไหมหรือเขารู้สึกยังไงกับเรา จากหน้าไพ่ตรงเนี้ยนะคะถามว่าเขาชอบเราไหม เขาก็มองเราดีนะคะเขาก็มองเราว่าตัวเราอะก็เป็นคนที่แบบ มีหน้าที่การงานมีการเงินที่ก้าวหน้ามั่นคงก็เหมาะกับลูกเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูชื่นชมเราอยู่ลึกๆอะค่ะแต่ว่า ในแง่อุปนิสัยใจคอหรือในเรื่องของความดีความงามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังตัดสินเราไม่ได้นะคะอีก 20% เขาก็ยังคลางแคลงใจเราอยู่เขาก็รู้สึกว่าเราจะดีจริงหรือเปล่าโอเคในเรื่องโปรไฟล์หน้าที่การงานอะไรเราผ่านแล้ว เขารู้สึกว่าในจุดเนี้ยเราผ่านแล้วแต่ในเรื่องแบบ นิสัยใจคอหรือความดีความ ไม่ดีในตัวเราอ่ะจะเป็นยังไงนะเขาก็ดูไม่ออกเหมือนกันเขาก็ขอดูยาวๆหน่อยประมาณนี้นะคะค่ะอันนี้ก็คือประมาณแบบ ก็ผ่านในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยเราผ่านอยู่แต่เรื่องความแบบมีจิตใจดีไหมอะไรไหมเขายังตอบไม่ได้เหมือนกันต้องดูไปยาวๆอ่ะทีเนี้ย มาดูประเด็นที่สองแล้วในระยะยาวอ่ะพ่อแม่เขาอ่ะกับตัวเราอ่ะจะเข้ากันได้ไหมสมมุติเป็นครอบครัวกันแล้วอะไรกันแล้ว หรือในระยะยาวเราจะเข้ากับพ่อแม่เขาได้ไหมหรือพ่อแม่เขา จะยอมรับเราได้ไหมในระยะยาวนะคะมาดูกันกองส้มนะคะ อ่ะ ใบแรกได้ไพ่เดทนะคะ ใบที่สองสองดาบ ใบที่สามราชาไม้ ใบที่สี่ตึกถล่มไพ่ออกมาวีนหนักมาก ถามว่าในระยะยาวเขา จะแบบโอเคกับเราไหมหรือจะเข้ากันได้จริงไหม <laughs> มันก็เข้ากันไม่ได้นะคะ คือแบบคือหน้าไพ่อะคือแบบทั้งเดททั้งสองดาบทั้งตึกถล่มนี่มันดูวุ่นวายมากเลยอะเหมือนในระยะยาวถ้าเป็นครอบครัวกันไปเนี่ย สมมุติว่าถ้าได้อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อแม่กับญาติผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยเรากับญาติผู้ใหญ่หรือพ่อแม่เขาเนี่ยก็จะไม่ถูกกันค่ะก็จะด่ากันหนักเลยค่ะแล้วก็มีปัญหากันวุ่นวายมาก แล้วแฟนเราก็เป็นคนกลางก็แบบเขาก็จะพยายามประคับประคองอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ดูหนักใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในระยะยาวก็เข้ากันไม่ได้ก็คือไม่เหมาะที่จะอยู่บ้านเดียวกันควรจะแยกกันไปอยู่เป็นส่วนตัวจะดีกว่าเพราะดูแล้วดูเข้ากันไม่ได้อะดูมีปัญหาเหมือนเขาก็พ่อแม่แฟนหรือญาติผู้ใหญ่แฟนก็จะคอยจับผิดหรือหาเรื่องเราหรืออาจจะมีส่วนทำให้เรากับแฟนต้องทะเลาะกันบ้านแตกได้เหมือนกันนะเนี่ยก็ไม่ควรที่จะอยู่ด้วยกัน กับญาติแฟนควรจะแยกออกมาอยู่ต่างหากนะคะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะว่า ไพ่จะแนะนำอะไรคุณกองส้มนะคะในกรณีนี้นะคะ กรณีที่เรื่องพ่อแม่แฟนทำยังไงถึงจะให้เข้ากันได้นะคะมีหนทางแก้ไขอะไรไหมนะคะ ใบแรกเลย2ดาบนะคะ ใบที่2 2ไม้ค่ะ ใบที่3 Temperance ใบที่4 4เหรียญ ค่ะ สิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าอยู่ด้วยกันมันต้องอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะมันย้ายไปไหนไม่ได้อ่ะอยู่เป็นส่วนตัวไม่ได้ก็ต้องเหมือนแบบพยายาม เลี่ยงที่จะพูดปะทะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถ้าเขาบ่นหรือพูดอะไรขัดหูขัดใจเราเราก็พยายามแบบเอาหูไปนาเอาตาไปไล่พยายามไม่ใส่ใจอะไรมากเหมือนก็พยายามคิดดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับพ่อแม่แฟนประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าไพ่บอกว่าแต่ถ้าทนไม่ไหวจริงๆรู้สึกว่ามันดูคุกคามชีวิตเราหรือรู้สึกว่าพ่อแม่แฟนเป็นปัญหาทำให้เราอึดอัดมากๆก็อาจจะต้องเก็บเงินและปรึกษาแฟนว่าขอไปอยู่ส่วนตัวข้างนอกจะดีกว่าแล้วแบบนานๆมาหาเขาทีอะไรประมาณเนี้ยน่าจะเป็นคำทางออกที่ดีประมาณนี้นะคะนี่ก็คือคำตอบของกองส้มนะคะ โอเคกองส้มจบไปแล้วต่อไปมาดูกีวีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกีวีกันต่อเลยนะคะ เราจะเข้ากับพ่อแม่ของเขาได้ไหมนะคะ หัวข้อ Pick a Deck ในวันนี้ มาดูประเด็นแรกก่อนว่า แล้วพ่อแม่ของเขาอ่ะชอบเขาพ่อแม่ของเขาชอบเราไหมหรือรู้สึกยังไงกับเรา ในกรณีที่เคยเจอกันแล้วหรือรู้จักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือคนที่ยังไม่เคยเจอพ่อแม่แฟนก็เข้ามาดูได้เหมือนกันว่าถ้าเจอกันแล้วจะรู้สึกพ่อแม่เขาจะรู้สึกยังไงจะชอบเราไหมนะคะ ใบแรกเลย9ดาบนะคะ ใบที่2 Justice ค่ะ ใบที่3 7ถ้วย ใบที่4 8ถ้วย แอปขอขยาย7ถ้วยหน่อยนะคะ7ถ้วยจะเป็น Chariot แอปมองว่าถ้าได้เจอกันแล้วหรือ ยังไม่ได้เจอกันแล้วมีความคิดที่จะเจอเนี่ยถามว่าเขาถ้าได้เจอเราแล้วหรือเจอเราไปแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงกับเรานะคะพ่อแม่แฟนแอปบอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้ชอบเราอะ <laughs> เพราะดูแล้วเขาดูมีอคติอะค่ะเหมือนเขาไม่แน่ใจว่าแบบ เราจริงใจกับลูกเขาไหมเราจะมาหลอกลูกเขาหรือเปล่าเหมือนเขาก็จะมองว่าเราดูหน้าตาดีอะ แบบคนมีเสน่ห์หรือคนสวยจัดหล่อจัดหน้าตาดีแบบเราเนี่ยจะมาจริงจังกับลูกเขามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวสักพักก็ต้องเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไม่ค่อยชอบเรา เหมือนเขามองว่าเราดูดีเกินอะดูแบบเดี๋ยวเราจะแบบทิ้งลูกเขาไปอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเจอคนใหม่ก็ได้ทำให้ลูกเขาต้องเสียใจดูเขาเครียดๆอยู่เหมือนกันนะคะเปอร์เซ็นต์ไม่ชอบก็เยอะอยู่ค่ะ ถ้าเจอกันหรือเจอไปแล้วนะคะทีนี้มาดูประเด็นต่อมากันว่า แล้วในระยะยาวอะพ่อแม่เขากับตัวเราจะเข้ากันได้ไหมสมมติเป็นครอบครัวกันไปแล้วแล้ว ต้องดิวกันต้องอะไรกันพ่อแม่เขากับเราในระยะยาวจะชอบเราไหมหรือจะเข้ากับเราได้ไหมในที่สุดจะยอมรับเราไหมนะคะ ใบแรกเลย9ดาบก็มาอีกแล้วนะคะ ใบที่2 Justice แอปว่า มันขึ้นใบเดิมอ่ะก็สับละเอียดแล้วนะ เด็กถ้วยนะคะ พระสังฆราชโอเคค่ะ แอปมองว่าในระยะยาวเป็นนิมิตหมายที่ดีอยู่ค่ะในระยะยาวอ่ะตัวเขาอ่ะก็จะเลิกระแวงเราตัวพ่อแม่แฟนหรือว่าจะดูเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพ่อแม่อะไรเสมอไป นะคะผู้ปกครองของแฟนหรือญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยได้เหมือนกันเขา ในระยะยาวอ่ะเอาเป็นว่าแอปสรุปเป็นใช้คำว่าพ่อแม่แล้วกันนะคะพ่อแม่แฟนอ่ะในระยะยาวเขาชอบเราค่ะเขาจะมองว่าเราอ่ะไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่เขาปรามาสเราไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เจอกันเขาก็รู้สึกว่า ตัวเราใช้ได้นะเป็นคนดีมีน้ำใจหรือว่าเป็นเด็กที่น่ารักนะเขาจะรักเราเหมือนลูกเขาอีกคนนึงเลยแล้วเขาก็จะดูแบบให้เกียรติเรามากแล้วเขาก็จะแบบ รู้สึกว่า เนี่ยเราเป็นคนดีจิตใจดีเหมาะแล้วเหมือนลูกเขามีบุญนะที่ได้เราเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะชอบเราแล้วประทับใจเรามากคือเขาก็จะแบบจากที่เขาไม่ชอบเราจะกลายเป็นรักเรายิ่งกว่ารักลูกเขาอีกก็คือตัวแฟนเราเลยนะคะคือถือว่าดีมากๆเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องพ่อแม่แฟนหรือว่าญาติผู้ใหญ่แฟนนะคะ ได้ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ สามถ้วย หนึ่งถ้วย แล้วก็สเตรนนะคะ ก็ไพ่ก็แนะนำว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะคะที่เราเป็นคนแบบทำมาหากินตั้งใจทำงานเก็บเงินนะคะเป็นคนที่แบบเวลาเจอเขาก็พูดกับเขาแบบเอาอกเอาใจดีสนใจเขาสนใจพ่อแม่แฟนหรือว่าเราดูรักแฟนเรามากอะไรอย่างเงี้ยคือพฤติกรรมดีๆเหล่านี้เราก็ทำอยู่แล้วนะคะคือไพ่ก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ให้เราทำต่อไป เราก็จะได้ใจพ่อแม่แฟนหรือได้ใจญาติผู้ใหญ่ของแฟนไปเองเพราะการกระทำของเราเองที่วางตัวดีอยู่แล้วประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทำดีต่อไปแล้วพ่อแม่แฟนหรือว่าญาติแฟนก็จะรักเราในที่สุดนะคะ โอเคค่ะนี่ก็คือคำตอบของกีวีนะคะ ต่อไปเป็นแอปเปิลนะคะ เดี๋ยวเรา โอเคเดี๋ยวเรามาดูแอปเปิลกันนะคะว่า กับประเด็นเรื่องพ่อแม่แฟนเนี่ยเราจะเข้ากับพ่อแม่ของแฟนได้ไหมกับพ่อแม่เขาได้ไหม มาดูประเด็นแรกก่อน ว่าพ่อแม่ของเขาอ่ะจะชอบเราไหมหรือจะรู้สึกยังไงกับเราในกรณีที่แบบ เจอกันแล้วรู้จักกันไปแล้วหรือยังไม่ได้เจอก็มาดูกันได้นะคะว่าถ้าเจอพ่อแม่แฟนจะชอบเราไหมจะรู้สึกยังไงกับเรานะคะ ได้ไพ่ The Fool ค่ะ นักรบดาบนะคะ เก้าไม้ แล้วก็สี่เหรียญ แอปมองว่าถามว่าเขาจะชอบเราไหม <laughs> เจอกันกับเรานะคะ แอปมองว่าเขายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ เหมือนเขาจะรู้สึกว่าตัวเราดูแบบ ดูสดใสร่าเริง ดูรักอิสระ ดูไม่ยึดติดกับลูกเขาเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนแบบ เหมือนอารมณ์แบบ เหมือนเขามองว่าเราดูยังไม่ค่อยรักลูกเขามาก ดูเหมือนมองลูกเขาเป็นเพื่อนกับเราอะไรอย่างเงี้ย เหมือนถามว่าถ้าไปเจอกันเขาก็จะดูงงๆกับพฤติกรรมเราพ่อแม่เขาอะนะคะ ว่าแบบเอ้ยทำไม ดูไม่แบบ ดูไม่ได้มองแฟนเราเป็นคนรักอะเหมือนมองเป็นเพื่อนเป็นอะไรไปอย่างเงี้ย ดูวางตัวสบายๆชิลเกินอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมองว่าบุคลิกเรา ดูแปลกดูแตกต่างดูไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปที่จะต้องทำแบบเข้าหา พ่อแม่แฟนดีๆอะไรเงี้ย เหมือนเราจะดูชิลๆอ่ะ ดูไม่ค่อยอะไรกับพ่อแม่แฟนมาก ดูทำตัวปกติดู เหมือนเราเป็นสไตล์แบบอินดี้แล้วก็อินดี้ไปอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีการแบบว่าปรับเปลี่ยนการแต่งตัวหรือบุคลิกให้เข้ากับพ่อแม่แฟนสักเท่าไหร่ เหมือนไม่ค่อยเข้าหาพ่อแม่แฟนนะ เหมือนเราเป็นไงเราก็เป็นอย่างนั้นดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าดูแบบเป็นสไตล์เราอะดูไม่ได้แบบปรับตัวอะไรมาก เขาก็อาจจะเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ เหมือนเขาอาจจะดูสงสัยอะไรในตัวเรา แล้วก็อาจจะยังไม่ค่อยชอบเราสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในประเด็นที่สอง แล้วถ้าเกิดในระยะยาวเนี่ย พ่อแม่เขาจะเข้ากับเราได้ไหม จะยอมรับเราได้ไหมในระยะยาวแบบสมมติแต่งงานครองเรือนอะไรกันไปแล้วอย่างเงี้ย ในระยะยาวพ่อแม่เขาจะชอบเราไหมจะโอเคกับเราไหมนะคะ ใบแรกเลยได้เดอะซันนะคะ ใบที่สองนักรบเหรียญ ใบที่สามพระสังฆราช ใบที่40เหรียญโอ้ในระยะยาวดีอยู่ค่ะ ในระยะยาวเขาชอบเรานะ เขาจะมองว่าเราอะเป็นตัวของตัวเองอ๋อที่เคยเจอกันครั้งแรกเราดูแบบตลกโปกฮาดูร่าเริงอ๋อเราเป็นอย่างนี้จริงๆเราเป็นสไตล์แบบเด็กๆสไตล์แบบ ฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มองว่าแบบเราจริงใจดีนะเราไม่ได้แบบสร้างภาพอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเข้าใจเราในที่สุดแล้วเขาก็จะชอบเรามากเลยเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเราก็เป็นแฟนที่ดีของลูกเขาทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองดูมีหัวการค้าที่ดีแล้วก็ดูรักเดียวใจเดียวกับลูกเขานะไม่ทอดทิ้งลูกเขาไปก็เขาก็จะมองว่าเราก็เหมือนเป็นลูกเขาอีกคนนึงเขาก็จะรักเรานะคะก็มองว่าเราแบบเป็นคนในครอบครัวที่เขายอมรับเราได้ในที่สุดนะคะด้วยความเก่งความที่เราแบบ แบบพออยู่กับลูกเขาไปแล้วเหมือนแบบเหมือนช่วยเสริมดวงให้ลูกเขาร่ำรวยประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเราก็เก่งด้วยประมาณเนี้ยเหมือนอยู่กันไปแล้วรวยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาก็จะชอบเราในที่สุดนะคะ ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณกองแอปเปิลนะคะเกี่ยวกับกรณี พ่อแม่แฟนญาติผู้ใหญ่แฟนประมาณเนี้ยนะคะ ได้ไพ่เด็กเหรียญ ราชินีถ้วย แปดดาบ10 ดาบ ไพ่ก็บอกว่า ถ้าสมมติในปัจจุบันเนี้ยคุณกองแอปเปิลเนี่ยสมมติในปัจจุบัน แบบว่ามีความเครียดมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่อง พ่อแม่แฟนกลัวจะเข้ากันไม่ได้หรือว่ากลัวแบบอยู่ๆกันไปแล้วจะมีปัญหากันไหมไพ่ก็ออกมาในลักษณะที่ว่า ให้เราอย่าไปกังวลกับมันอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบว่าทำตัวปกติของเราทำงานเก็บเงินเป็นเมียที่ดีเป็นแม่ที่ดีของลูกหรือว่า เป็นแฟนที่ดีของแฟนเราต่อไป สักวันหนึ่งเขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวเราคือเราอย่าไปเครียดอย่าไปแสดงอาการว่าเราแบบจะไม่ไหวแล้วที่คือเราก็พยายามแบบว่าทำตัวเองให้อยู่ใน standard ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเห็นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะรับรู้ได้เองว่าเราตั้งใจจริง เป็นสะใภ้ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรักเราเองในที่สุดนะคะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นคำตอบของกอง Apple นะคะ ต่อไปกองสุดท้ายนะคะ แตงโมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องแตงโมกันว่า กับหัวข้อที่แอปตั้งไว้ก็คือเราจะเข้ากับพ่อแม่ของเขาได้ไหมในประเด็นที่หนึ่งก็คือ แล้วพ่อแม่ของเขาว่าชอบเราหรือเปล่ารู้สึกยังไงกับเรา สมมุติในกรณีที่เจอกันแล้วในสักพักหนึ่งเราอยากจะรู้ว่าพ่อแม่แฟนชอบเราหรือเปล่าหรือคนที่ยังไม่ได้เจอพ่อแม่แฟนเลยกำลังจะมีเกณฑ์ที่จะเจอเนี่ยมาดูก่อนก็ได้ว่าถ้าเจอแล้วเขาจะชอบเราหรือเปล่าพ่อแม่แฟนนะคะ ค่ะใบแรก6ดาบค่ะ ใบที่สอง Temperance ใบที่สาม Devil ใบที่สี่ สามไม้ เดี๋ยวขอขยาย Devil หน่อยคืออะไรกันนะ Devil Devil จะเป็นฤาษี ถามว่าถ้าเจอ หรือเจอไปแล้วสักพักถามว่าเขา พ่อแม่แฟนชอบเราไหมรู้สึกยังไง จากหน้าไพ่ อารมณ์ประมาณว่าขอดูสถานการณ์ไปก่อนว่าเป็นยังไงเขาก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าคนเพิ่งเจอกันจะดีหรือจะร้ายเขาไม่รู้หรอกแต่เขาก็ดูภาพรวมเขาก็ ค่อนข้างที่จะถูกใจเรา 70% เหมือนเขาก็มองว่าเราก็เข้าท่าดีนะดูเข้าหาผู้ใหญ่เป็นดูมีความแบบว่า entertain เก่งหรือมีความแบบประจบประแจงเอาใจขอโทษที่ต้องใช้คำแรงๆเหมือนเขามองว่าเราจะสร้างภาพหรือเปล่านะที่มาเอาใจเขานี่คือแบบจริงใจหรือเปล่าเขาก็กังวลไงคือเขาแต่ภาพรวมเขาก็มองว่าเราดู entertain เขาดีนะดูสดใสร่าเริงดูเข้าหาเขาดูเอาอกเอาใจเขาดีแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจไงว่าเนี่ยเป็น Devil ขึ้นว่าแบบเนี่ยจริงใจหรือเปล่าเนี่ยเอาใจเพื่อแบบ ให้ฉันประทับใจเธอเพื่อที่ความรักของเธอจะได้สมหวังกับลูกฉันใช่ไหมเหมือนเขาก็ยังหวาดระแวงในแง่นี้อยู่ประมาณนี้นะคะคือก็ยังก็ดูแบบ ดูกล้าๆกลัวๆนะดูเหมือนกับว่าก็ชอบแต่ก็ไม่แน่ใจว่า เราทำกับเขาดีๆเนี่ยคือจริงใจหรือว่าเสแสร้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีเนี้ยมาดูในระยะยาวว่า พ่อแม่เขาอะจะเข้ากับเราได้จริงๆไหมคือสมมุติว่าแต่งงานกันไปต้องดีลกับพ่อแม่หรือพ่อแม่มาอยู่บ้านเดียวกับเรากับแฟนอะไรเงี้ยคือเหตุการณ์มันจะแบบเข้ากันได้จริงไหมเขาจะยอมรับเราไหมหรือประมาณนี้นะคะเอาในระยะยาวนะคะ ใบแรกเลยได้ Judgment นะคะ ใบที่สองเด็กเหรียญ ใบที่สามห้าดาบ และใบที่สี่10เหรียญ ขอขยายห้าดาบใบหนึ่งนะคะ ห้าดาบจะเป็น The Moon แอปมองว่าในระยะยาวถามว่าพ่อแม่แฟนกับเราจะ ไปด้วยกันได้ไหมเข้ากันได้ไหมเขายอมรับเราไหม แอปมองว่ามันก็มี มีทั้งเรื่องที่เขาชอบเราแบบยอมรับเราได้ในแง่ของความที่แบบ เราเป็นลูกสะใภ้ที่ดีนะคะแบบอยู่กินกับลูกเขากับแฟนเราเนี่ยช่วยกันทำมาหากินมีเงินเก็บ อะไรเงี้ยขยันเขาก็ชื่นชมแต่ว่ามันก็มีอีกประเด็นเล็กๆที่เขาไม่ค่อยชอบเรามันก็อาจจะมีบ้างที่แบบ เขาก็มีแบบห่วงลูกเขาหรือขัดใจเราหรือไม่ชอบเราในบางจุดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง อันนี้ก็ มันก็มีบ้างที่แบบอาจจะมีชอบในเรื่องนี้แต่ไม่ชอบในเรื่องนึงอะไรเงี้ยคือเขาก็ มีความไม่ชอบเราหรือขัดแย้งกับเราในบางเรื่องเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรอะค่ะแต่เราก็รับรู้ได้ว่า พ่อแม่แฟนก็ดูเหมือนจะแลมีความแบบไม่ค่อยชอบเราบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยภาพรวม 80% เขาก็ชอบเราอยู่ค่ะ เหมือนเขาก็มองว่าเรามีพฤติกรรมที่ดีแต่นิสัยบางอย่างของเรากับพ่อแม่แฟนอาจจะขัดแย้งอะไรกันบางอย่างเหมือนไม่ค่อยถูกกันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบเมากันบ้างแอบเมาแอบมอยแอบฝอยกันบ้างแบบลับหลังนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ถูกใจกันบางเรื่องเหมือนเคยมีทะเลาะอะไรกันมาบ้างเงี้ย ประมาณนี้นะคะแต่ภาพรวมเขา ก็ยอมรับเราได้อะแต่อาจจะไม่ได้ถูกใจอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณกองแตงโมในกรณีเรื่องนี้นะคะพ่อแม่แฟนญาติผู้ใหญ่ของแฟนประมาณนี้นะคะ ได้ไพ่8ไม้นะคะ กงล้อนะคะ5ดาบนะคะ แล้วก็1ไม้เท้า เดี๋ยวขอขยาย5ดาบหน่อยนะคะ5ดาบจะเป็นสตริน ไพ่ก็จะแนะนำคุณกองแตงโมในลักษณะที่ว่า เหมือนประมาณว่าเวลาเจอพ่อแม่แฟนหรือ ต้องพบปะอะไรกันอย่างเงี้ยหรืออยู่กับเขาอย่างเงี้ยเหมือนให้เราแบบลดความแข็งแข็งลงหรือว่าให้เราแบบ ให้เราอ่อนๆกับเขาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าเขาด่าอะไรมาหรือพูดอะไรขัดใจเราให้เราแบบทำเป็นเงียบๆไปหรือไม่ต้องไปสนใจอะไรมากอย่างเงี้ยค่ะเหมือนประมาณว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะออกมาในผลลัพธ์ที่ดีเหมือนอย่าไปมีเรื่องกับเขาพูดง่ายๆ ประมาณเนี้ยเหมือนให้เรามองว่าแบบ เขาก็เป็นบุคคลสำคัญนะเพราะเขาก็เป็นพ่อแม่แฟนก็ถือซะว่าเขาก็เป็นพ่อแม่เราอย่างเงี้ยเหมือนเขาบ่นอะไรมาด่าอะไรมาเราก็เงียบๆไปไม่ต้องไปเถียงไปอะไรเขาอย่างเงี้ยค่ะก็ทำตัวแบบตามน้ำเนียนๆไปด่าก็ทำเป็นแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยไปเออออค่ะคืออะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็รับฟังกันไปก็จะอยู่กันได้เองประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับ EP ที่ 207 ในหัวข้อที่มีชื่อว่าเราจะเข้ากับพ่อแม่ของเขาได้ไหมก็จบลงแล้วสำหรับ EP ที่ 207 นะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับฟังรับชมมาคอมเมนต์มากดไลค์ให้กำลังใจกันนะคะแอปก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ ใครที่มีหัวข้อ Pick a Deck Pick a Card อะไรจะแนะนำก็แนะนำกันมาได้เลยนะคะแอปก็จะนำมาจัดทำให้ตามลำดับคิวเหมือนกับหัวข้อนี้เป็นต้นนะคะโอเคค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีจ้า